ที่นี่ปากพนังในวันที่ฝนตก ตอนนี้เรามาเที่ยวปากพนัง ที่มีแหลมตะลุมพุก ตรงนี้เขาเรียกว่า ปากพนัง ริเวอร์ฟรอนต์ ปากพนัง ริเวอร์ฟรอนต์ วันนี้วัน เสียง โอ้เสียงละหมาด อ่า สวยงาม ตอนนี้อยู่ที่ตลาดย้อนยุค เทศบาลเมืองปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นตลาดย้อนยุควันอาทิตย์ เนี่ย ช่วงนี้ฝนตก ชิวๆปากพนัง มีอะไรบ้างเอ่ย อ๋อ จะมี คนเดินแหละ แหม ทุกตลาดต้องมีคนเดิน แล้วก็บรรยากาศสวย บรรยากาศสวยมาก ตลาดประชารัฐ ตลาดต้องชม ตลาดย้อนยุคปากพนัง ตอนนี้ขึ้นมาที่จุดชมวิวของเขาเป็น จุดชมวิว ต้นกงกลาง ก็สวยงาม ตามท้องเรื่อง ตลาดนวัดวิถีชุมชน ปากพนัง ตลาดย้อนยุคปากพนัง โอ้ยชอบเรือมากเลยอ่ะ เรือยาวยาวแล้วก็สวยด้วย อือหือ ห่อหมกอ่าวไทย ห่อหมกปูม้า ห่อหมกกุ้ง ห่อหมกปลากระพง ห่อหมกปลากาย อุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลย มีหมาล่า มีขนม มีซาคูไส้หมู <chuckles> อ๋อ นก ไข่นกกระทา อืม ชอบน้ำใส อืม
ผมน่าจะมีไม่เอาไหนให้นักท่องเที่ยวบอกว่าอยากให้มาร่วมสนุกร้องเพลง โต๊ะแรกก็ได้นะโต๊ะสองก็ดี โต๊ะมาหลายๆคนเลยก็ได้นะคุณแม่คุณลูกมาร้องเพลงก็ได้นะ เขาบอกว่ามีเพลงคลื่นไหมมีแต่ผมร้องไม่ได้ มีเพลงกุหลาบไหมมี ร้องได้นิด
อา มีขนมขายตลอดทางเลย นะ นะ อันนี้ขนมจีน
คุณแม่นะคุณแม่คุณลูกนะ
ปอบ
แหม
อาเปาะเปี๊ยะทอด
อยากเข้าไปเป็นจริงๆก็เลยนะฮะอ่ะอย่าลืมข้าวยำใบบัวนี่ข้าวยำเขาห่อใบบัว
<chuckles> เปาะเปี๊ยะทอด
นะครับมีข้าวมันไก่ห่อใบบัวด้วยฉะนั้นหลายท่านมาที่นี่
ของ
มีสิ่งหนึ่งนะครับที่คุณกลับไปแล้วคุณสามารถระบุได้เลยว่าคุณมาตลาดนวัตวิถีชุมชนปากพนังนะครับ
หรอยปากพนัง เป็นขนมโค ขนมโคโบราณ อา
มาตลาดอันดับหนึ่งที่สุดของประเทศไทย
กาหยู อาอันนี้
เดือนธันวาคมนี้นะครับจะเดินทางขึ้นไปรับรางวัลในรูปแบบนะครับของตลาดที่
<chuckles>
สืบสานวัฒนธรรมต่างๆ
ขนม อุ๊ย บ้าบิ่น
จากกระทรวง
อ๋อ
วัฒนธรรมนะครับ มีบางคนถามว่าแล้วเขาประกวดกัน
ลองชิมดูก่อนได้นะคะ
ครับอุ๊ย
กี่จังหวัดเหรอ
น่ากินจังเลย
เออนี่ถามคำนี้นี่ผมเองก็พูดให้ได้เลยว่าหนึ่งจังหวัดมีไม่รู้
อืม อ๋อ เขาทอดแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
กี่อำเภอ
เป็นบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอม
อย่างนครศรีธรรมราชนะครับยี่สิบสาม
อื ม
ไส้
อำเภอ
ครับ
มันจะเป็นไส้มะพร้าวน้ำหอม
อำเภอที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวไม่ได้มีแต่อำเภอปากพนัง
อ๋อ อืม อร่อยครับ อร่อย
ดังนั้นตลาดที่นี่แห่งนี้
เดี๋ยวก่อนกลับ <laughs>
ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งเลยดังนั้นทุกท่านที่มานี่ถือว่าเป็นแขกของเราคนสำคัญจริงๆนะฮะดังนั้นผมเองก็
อื ม อืม อือฮึ อืม อันนี้ลองชิม
มีนักร้องไม่เอ่ยเนี่ยอยากจะเชิญชวนจริงๆนะ
อืมอือ อือ เห็นไหมเนี่ย <chuckles>
เชิญทุกท่านเลยนะครับ
อาเห็นแล้ว อืม หม่ำก่อน <chuckles> อืม ครับ <chuckles> ขอบคุณครับ อืม ข้าวเหนียวสอง
ดีจ้าขายได้เลยค่ะขายได้เลย
ครับ ข้าวเหนียวสองดัง
เหนียวสองดังจ้ะยี่สิบบาทถูกแพ็คจ้ะ
อ๋อ
มีแบบหนานุ่มและบางกรอบ
มันคืออะไรครับเนี่ย
อะไรนะคะ
ข้าวเหนียวสองดัง
ใช่รสชาติหวานมันเค็มใส่หัวกะทิน้ำตาลแล้วก็เกลือ
อ๋อ
อันนี้จะกรอบๆนิด
จำเพลงนี้ได้ไหมเอ่ย
ครับ
ๆลองดูไหมอ่ะอันนี้อันนี้ร้อนๆเลยเนี่ยในกระทะเนี่ยค่ะ
ไม่มีเสียงแต่ก็อยากจะร้อง
ลองไหมคะ
แต่ถ้าใครอยากจะช่วย
อ๋อ
สักแผ่นนะ
ร้องเชิญขึ้นมาเวทีเลย
<chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาชิม ตอนนี้เป็นหวัดอยู่ <laughs>
อ๋อโอเคได้ไม่เป็นไรค่ะ บอกได้เลยจ้ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวข้าวเหนียวกินมาก
แบบนี้นะแม่
ๆเดี๋ยวมันจะไอ <chuckles>
กวนจ้า
ขนมกวน โอ้โฮ
มันจ้า
จ้ะ ขนมกวนขี้มัน เนี่ย ขนมโบราณ อืม <chuckles> ขายดี ๆ นะคร
คั
บ
จะวางไม่เต็มสักที
อื ม
ก็เติมลงไปแต่ใจของเธอไม่ยอมรับ
ผักบุ้งไต่ลาว
ก็ให้เธอไปแต่ใจของเธอก็โดนทิ้ง
อืม
แต่เธอมีใจกับใครต่อใครกี่คนนะและกับฉันเธอรักแค่เพียงสายลมผู้เดียว
หมี่ผัดพี่น้อง แจงร้อนป่า
อู้
อืม
เธอ
จ๋า
ไปตลาดไม่ใช่เนี่ย
นี่ ขนมครกโบราณ
เรา ก็ขาด
ร้านแค่ขนมครก
เราก็คือ เธอหัวใจ
อา ตลาดย้อนยุคปากพนัง อื้อฮือ <chuckles> อะฮะ อุ๊ย คนมากันเยอะนะเนี่ย
อนุโมทนาด้วย
มีรถทัวร์มาด้วย
คนทุกประการ
โอ้โฮ
ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกท่าน
มีทัวร์มาลงด้วย มี ไม่ธรรมดานะเนี่ย มีทัวร์มาลงด้วย จ๋า แล้วก็ อันนี้ จ๋า อันนี้ล่องเรือด้วย มีล่องเรือด้วย เทศบาลเมืองปากพนัง
อย่าลืมนะด้วยนะครับ
อ๋อ ล่องเรือฟรี
ที่จะไปนะครับ
อ๋อ
วันนี้
อืม ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ หนึ่งชั่วโมง แล้วก็แต่ต้องมาลงทะเบียนก่อนใช่ไหมครับ
ลงทะเบียนก่อนลงทะเบียนด้านนี้เลยนะคะ
อ๋อ ครับ ตอนนี้ที่นี่ เปล่าครับ หรือว่าเปิดเฉพาะวันอาทิตย์ ตลาดเปิด เปิดทุกวันไหม หรือเปิดเฉ เฉพาะวันอาทิตย์วันเดียว อ๋อ เดือนละสี่ครั้งครับ โอเค เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะ ปากพนังนครศรี แล้วก็มีการลงเรือฟรี เที่ยวดูปากพนังด้วย นะ หนึ่งชั่วโมง อ่า อ่าโอเค เดี๋ยวพาไปชมตลาดก่อน ตอนนี้สมาชิก ก็เข้าไปใน อ่า ในในในตัวตลาดย้อนยุคกัน อืม
เนี่ยค่ะเดินเข้าทางนี้แล้วมันก็จะมีสะพานให้ข้ามแล้วก็มาออกทางนั้นนะคะ
นะ ปูแจงร้อนอ่า
ของประเทศไทยนะครับ หลังจากนี้ก็คงต้องบอกว่าทุกอย่างก็จะเปลี่ยนเนรมิตหมด เราก็คงทำการบ้านกันอีกเยอะ ดังนั้นขอบพระคุณนะฮะทุกกำลังใจทุกบาททุกสตางค์นะฮะของการเดินทางมาที่ปากพนัง ตรงนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณอย่างมากมายเลยนะครับ บอกอายุไปเนี่ย เพิ่งจะครบสี่สิบครับ
ตอนนี้ฝนตกหนักเลย ฝนฟ้าที่นี่ เวลาตกตกหนักจริงๆ
ขับเจ็ตสกีลุยคลื่นที่ปากพนังสายฝนโปรยกลางสายน้ำเพิ่มความตื่นเต้นให้การขับขี่บนเจ็ตสกีเสียงเครื่องยนต์ดังก้องไปกับเสียงฟ้าร้องแม้ท้องฟ้าจะหม่นแต่บรรยากาศกลับงดงามและมีเสน่ห์ในแบบของมันลมทะเลเย็นๆกลิ่นฝนและความอิสระเหนือผืนน้ำ ปิดท้ายวันด้วยมื้ออร่อยที่ร้านโกผูบางจากร้านเก่าแก่คู่ปากพนังรสชาติจัดจ้านกลมกล่อมแบบใต้แท้ๆร้านอาหารโกผูบางจากตั้งอยู่ในอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นร้านอาหารเก่าแก่ที่เปิดบริการมายาวนานกว่า หกสิบ ปี ร้านตั้งอยู่ติดถนนสายนครศรีธรรมราช ปากพนังก่อนถึงสะพานข้ามคลองบางจากหากมาจากในเมืองนครศรีธรรมราช สามารถกลับรถใต้สะพานแล้วมาจอดรถที่หน้าร้านได้เลยและ เปิดบริการเวลา สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น มาถึงก็เกือบจะ ห้าโมงเย็นแล้ว โชคดีที่ยังได้กิน
มีสับปะรดที่มีมะละกอด้วย
ต้มยำกุ้งและแกงส้มปลากุเลาเมนูน้ำซุปจัดจ้านจากวัตถุดิบสดใหม่
ต้มต้มยำกุ้งแม่น้ำกุ้งตัวใหญ่มาก
ช่วงเวลา
อืม อืม อืม
แกงปลาหมึก
อืม น่ากินนะเนี่ย
ข้าวผัดปลาเค็มแสนอร่อยตามด้วยปลาหมึกต้มหวาน ราดหน้าทะเล กุ้งแช่บวยตัวใหญ่เนื้อแน่นสดเด้งพร้อมเส้นใหญ่เหนียวนุ่ม นอกจากนี้ก็มีเมนูผัดไทยกุ้งสด ผัดด้วยเส้นหมี่ขาวรสเปรี้ยวหวานเค็มจากซอสพริกสูตรเฉพาะของร้านกระเพราซีฟู้ด รสจัดจ้านจัดเต็มด้วยกุ้งปลาหมึกและปลากระพงไก่ขุนต้ม ต้องสั่งล่วงหน้าวันวันเนื้อไก่บ้านต้มรสกลมกล่อม ถึงเวลากล่าวลาเมืองเล็กแสนอบอุ่นแห่งนี้ ปากพนัง เมืองแห่งสายน้ำศรัทธาและรอยยิ้มของผู้คนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ